สวัสดีครับ Sanjon Onson Day ครับ เราอยู่ที่จังหวัดนครนายกครับกำลังจะไปที่วัดถ้ำสาริกาตอนนี้อยู่ที่พักอยู่ เราจะไปทำบุญกัน ชาวแก๊งอยู่กันเยอะ เอ็มได้ของเยอะนะครับ ไปแล้วเจอของแล้วเดินทางมี แม่ค้ามาขายของ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนเนาะ
เขาเรียกอะไรอ่ะ บักเงียวเหรอ
ฮะ ใช่ น่าจะใช่นะ
ยำจริง
เดี๋ยวเราค่อยมาเดินดูไป อ่ะ อันนี้คือเส้นทางที่เราจะเดินขึ้นไป โอเค นี่เดินไปตรงนี้ ตอนนี้ กำลังเดินขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปที่ศาลา เดินทางใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เจมกำลังหาอะไรอยู่ เรามาถึงที่วัดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของ ที่วัดนะ เจมกำลัง
อ๋อนี่ไงเบอร์เจ้าอาวาสมีเบอร์เจ้าอาวาสด้วย เนี่ย
ถวายทาน บรรยากาศภายในศาลาเนาะ ส่วนด้านหลัง เราจะพาทุกคนขึ้นไปดูส่วนด้านบน จะเป็นยังไง โบสถ์น่าจะอยู่ด้านบนเนาะ เขาเรียกโบสถ์ใช่ไหม
อืมทางขึ้นโบสถ์
นี่เป็นทางขึ้นโบสถ์ ใครที่มาที่วัดก็ ต้องมีกำลังนิดนึงนะครับ มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ เยอะนะครับ ระหว่างทางไปที่โบสถ์นะครับ ซึ่งก็โหสวยมากดูนะ ขลังมาก เดี๋ยวเราจะเดิน ขึ้นไปด้านบนนะครับ แต่รอให้เอ็มเขา เสร็จสิ้นภารกิจกัน ก็วันนี้เราตั้งใจมาที่วัดถ้ำสาริกาตั้งแต่เช้านะครับ เพื่อที่จะเตรียมถวายของที่ ได้ไปซื้อมาเมื่อวานนะครับ จะได้มาเดินชมบรรยากาศตอนช่วงเช้าของที่วัดด้วยนะครับ เป็นสายวัดป่าสายหลวงปู่มั่นนะครับ จริงๆแล้วก็สงบนิ่งมากมีเสียงสิงสาราสัตว์ร้องเยอะมากนะครับ อาจจะต้องแบบมาเช้าหน่อย เพราะว่าพระ สายวัดป่าท่านก็ทำกิจวัตรตื่นแต่เช้านะครับ แล้วก็ออกไปบิณฑบาตนะครับ ก็จะได้บรรยากาศที่สงบอีกแบบเนาะเพื่อนๆได้ตื่นเช้าด้วย นี่เรามาถึงตรงส่วนของ บริเวณศาลาแล้วครับ เดี๋ยวก็จะถ่ายให้เห็นบรรยากาศแบบ โดยรอบว่าตรงนี้คือจุดสูงสุดที่ วัดถ้ำสาริกานะครับ ก็ บรรยากาศก็ไปด้วยความ สงบเงียบแล้วก็มีเสียง ของสัตว์ป่านะครับอยู่นะครับ ก็เพราะตรงนี้ก็อยู่เป็นธรรมชาติมากนะครับ ก็ยังคงรักษาธรรมชาติไว้อยู่ แล้วก็ทำให้ เรามาทีไรก็รู้สึกแบบได้หิวใจ เพราะว่าได้อยู่กับธรรมชาตินะครับ ก็นี่เป็นบรรยากาศนะครับ
บวชนานหรือยัง มันคืออะไร
นะ เขาเรียกอะไรนะภาษาไทยเรียกว่าอะไรแม่
ฮอลแลนด์
ฮะ
อะไรนะ
ฮอลแลนด์
คอแลน
คอแลน
เฮ้ยชื่อเหมือนภาษาอังกฤษนะ
ไอ้คนลาวเขาจะเรียกบักแงว
อ๋อ
บ้านเธอห้องยัง
เรียกคอแลน
บัก เอ้ย <laughs> ไม่ใช่บักเงียวเหรอ
สามพวงเท่าไหร่นะครับ
100
เตรียมชิมน้ำก่อนนะ ชิมน้ำก่อนนะฉันมากินเมื่อนานมาแล้วแต่มันก็ยังอร่อยเหมือนเดิม
ก็น่าจะอร่อยนะ แต่ว่ากินแค่ใส่พริกพอ ลงทานจ้า
โรงทานนะครับถ้ำสาริกาใครมาทำบุญก็ถึงโรงทานได้เป็นโรงทานก๋วยเตี๋ยว โอ้เชี่ยแม่งปรุงมันจะอร่อยวะ เป็นไง
ใส่แต่พริกอ่ะ มันหวานเดียว
กระเทียมดองใช่ไหม
หึ
เนี่ย อันนี้พริกไอ้เผา
โอ้ใส่ยังไงนี่
ก็ตัก
มันคือมาเป็นก้อนจังซี่ล่ะเฮา
เอาช้อนไอ้นี่เอาช้อนเธอนะตัก
เอาแค่นี้แหละ
ไปยัง นะครับ
ไปเอาแก้วน้ำเธอมาดิ
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวทุกคน
แก้วน้ำเธอล่ะ
อร่อยมาก
แก้วน้ำเธอดิ
คุยแล้วนะครับไปครับ อร่อย อืม เราไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวมาไอ้ ที่นี่นานแล้วนะครับเพราะว่ามาที่วัด ถ้ำสาริกาเนี่ยเมื่อหลายปีที่แล้วเนาะ มาลองกินก๋วยเตี๋ยวแบบครั้งนั้นแบบยังรสชาติเดิม ยังเป็นรสชาติเดิมอยู่เลย แล้วอร่อยมากด้วย นะครับ อร่อยมาก เรียบร้อยครับ เป็นไงบ้าง เสียมเป็นไงบ้าง
พุทธกินให้หมดอยู่ที่เหลือมีถั่วงอก
อ๋อ ก็เดี๋ยวเราจะ ล้างถ้วย เก็บคืนนะครับ
เด็กวัด
แหมกินเสร็จแล้วจับกล้อง จะเนียนนะ จะเนียนไปหน่อย จะเรียนอะไร
ก็คือว่าอยู่ห้องอะล้างประจำไงมันก็จะมีคนแบบอู้อะไรอย่างเงี้ย เขานั่ง สวย
อร่อย
ขายไหมเนี่ย
แก้วสวย
แต่ว่าขนมอยู่ห้องก็มีนะ
มีขนมอยู่ห้องอยู่ ใช่ ไม่เอาเอาแต่กาแฟ กาแฟ ถ้าอยากชิมแล้วก็เอา
อันนี้หน้ามะม่วงใช่ไหมคะ เอามะม่วงไหม
จะกินก็กินสิ
เอา
กลับบ้านครับ
กลับค่ะแล้วก็
นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอะเจม
อยู่วัดคีรีวัน
มาทำอะไรอะ
แวะ แวะวัดเฉยๆอยากดู
อยากเดินดู
เสียงอ๋อที่คนตีกลอง
วัดที่นครนายกนะที่ได้ยินเสียงมันเขามีบุญอะไรหรือเปล่า
ใช่ใช่ ไม่วันนี้เขาตีกลองแหละ
ไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในวัดกัน นะครับ
ทางขึ้น
แล้วก็จะมีหลายโซนนะครับ อันนี้เป็นโซนที่ เป็น ปั้นพระพิฆเนศเนาะ แต่ที่ อยากมาขอพรนะฮะ เดี๋ยวนะ มีช้างด้วย อันนี้คือเราจะเดินไปไหนก่อน
ไหว้นี้ก่อนก็ได้มั้ง
ฮะ
ไหว้นี้ก่อนไหมอะ
ไหว้นี้ก่อนเหรอ
หรือมันต้องไปฝั่งไหนอะไม่รู้ดิเริ่มไม่ถูก
อ่ะไม่รู้ ตามเราแล้วกัน
ไม่ได้ก็ไหว้อันนี้แหละ
อ่าฮะ ก็เพื่อนๆใครที่มาวัดคีรีวงศ์นะครับ ไม่รู้ว่าไหว้ที่ไหนก่อนยังไงก็
คีรีวัน
เนี่ย
วัดคีรีวัน
เรียกไม่ถูกซะด้วย วัดคีรีวันนะครับ
คี
ใคร มันต้องไหว้ที่ไหนก่อนช่วย คอมเมนต์แนะนำหน่อยนะครับ
อันนี้วัดเอ้ยอันนี้พระสังฆจายปะ
คิดว่านะ เขาไม่ได้เขียนบอกไว้อะ
เออไม่มีป้ายบอก ปะ
ต่อไปเราจะไป <laughs> ที่ไหนก่อนดีเราไปที่ศาลาก่อนดีกว่านะ
นี่
จริงๆก็มีการรวมหลาย วัฒนธรรมนะอยู่ที่นครนายกมันจะมีแบบว่า ที่วัดนี้ก็จะมีแบบหลายรูปแบบมาก
มีปลาไหม
อันนี้ก็เป็นแบบ วัฒนธรรมจาก
มีปลาอยู่นี่
อิทธิพลจากขอมหานกยูงด้วย เดินมาทางนี้ทางนั้นเป็นของเมนหรือเปล่า คนตอนนี้เราอยู่ร้านพี่โหน่ง ร้านบะหมี่โหน่งนะครับ อันนี้เป็น ส่วนด้านข้าง มาแวะซื้อซาลาเปากลับไปกินที่กรุงเทพ ก่อนนะครับ มาแล้วต้องถึงทั้งสองร้าน นครนายก เจม
อากาศร้อนมาก
จะจอดซื้อผลไม้แต่เดินมาจอดตรงร้านบะหมี่โหน่งพอดี <laughs> เลยได้ซื้อซาลาเปา ไป
ที่มันมีขนมหวานด้วยนะ
อันนี้เป็นบรรยากาศในร้านนะครับในเมนู จะแวะซื้อก่อน
ซาลาเปาต้องซื้อตรงไหน
ไหนตรงไหนซะนู่นตรงโน้น ถ้าแวะซื้อซาลาเปาก่อน Let's go Let's go ซาลาเปา
นี่มันมีลาวาไข่เค็มด้วย
ให้เมนูซาลาเปา ไหนอะ
มีไส้กุ้งทะลัก
หมู
ว่าเราไส้อะไร
เอาหมูสับกับอันเนี้ย
เอาหมูสับหนึ่งแล้วก็ไส้กุ้งไส้ทะลักหนึ่งค่ะ70ใช่ไหม
นี่เกม เป็นโรงจอดรถ ร้านพี่โหน่งนะครับ คันนี้สูงมาก เอ้ยมีโตโยต้าด้วย รถนี้ลายเท่มาก เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อ จุดหมายร้านพี่โหน่งไม่ใช่ที่ทานข้าวเรานะครับก็เดี๋ยวเราไป ต่อกันที่ร้านอาหารป่าอย่างที่บอกไปก็คือจะไปร้านอาหารป่าแต่ว่าเดี๋ยวจะแวะซื้อผลไม้ก่อนเอ็มจะเอาอะไรบ้าง
อันนี้น้ำ ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวลองไปดูก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง แต่เห็นละมันมีกระท้อนน่าจะ กระท้อนไปไว้ทำอ่ะ
ตำอ่ะอยากกินตำ
เออไปดู ร้านเดียวกันไหม
ไม่ต่างครับ อันนี้แค่ ลูกเล็กกว่า อันนั้นลูกใหญ่กว่า ข้างบนน่ะ120
ลูกขาย100เดียวเลย
อ้าว100เดียวแล้วแม่ค้าลดราคา เป็นกระท้อนห่อบ้านนา จะได้รสชาติหวาน จะขึ้นชื่อว่าปุยฝ้ายห่อ
อ๋อ
แล้วก็ตัดมาใหม่สด เก็บได้นาน3 ลูกก็จะโลนิดๆถ้าลูกเน่าเสียเราออกให้หมด
ได้โลยัง
ได้โลแล้วครับ
อ๋อ
นี่
หมดนั่นใช่ไหมเอาหมด
90 บาทจ้า90 บาท
แล้วก็ มังคุดขายไง
โลละ60 บาท เป็นมังคุดบ้านครับ
หวานไหม
หวานมาก เดี๋ยวมีให้ชิมด้วย ยาก
นะครับเราถึงร้านแล้วครับ เราถึงร้านแล้ว เราจะไปสั่งเมนูอะไรนะมีเมนูนะ
ไม่รู้มันก็ต้องไปดู ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูเมนูข้างล่างกันไป เรียบร้อยครับอันนี้คือซากอารยธรรมของเรา เจมเป็นไงบ้างชอบเมนูไหน ร้านอยู่ติดถนนเลยนะครับใครที่อยากจะมาก็ มีเมนูอยู่ด้านบนเนาะแล้วก็คุณยาย ร้านอะไรนะ มา recap กันอีกรอบนึงนะครับคุณ JM ชอบเมนูไหนเมื่อกี้ ก็ดีเมื่อกี้อยู่ข้างนอกค่อนข้างเสียงดังนิดนึงเนาะเพราะว่าอาจจะมี รถสัญจรไปมาที่มันเสียงดังนิดหน่อยนะครับก็เมนูที่ อร่อยคืออะไร นี่เรามีอยู่3อย่างนะเรากินกะเพรา หนึ่งกินกะเพราแล้วเอ็มกินอะไรนะ
ก็กะเพราเหมือนกันกะเพรากิ้ง
กะเพราเก้งแล้วก็มีต้มยำปลาช่อนใช่ไหมแต่ต้มยำปลาช่อนอร่อยมากเลยเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ ใช่ ต้มยำอร่อย
เหมือนแบบเขาเอาเครื่องแบบพวกเครื่องพริกไปเผาก่อนแล้วก็เอามา
มาปรุง
ปรุงต้มเป็นต้มยำนะครับอร่อยมากร้านอาหารชื่อร้านอะไรนะเธอ
สุพรรณิกา สุพรรณิกา
สุพรรณิกาอยู่ติดกับถนนใหญ่เลยนะครับแล้วก็
ร้านเล็กๆหรอก
อาจจะต้องรอช้าหน่อยเพราะว่าคือเป็นคุณตาคุณยายทำแต่ว่า รับรองว่าอร่อยแน่นอนวันนี้ทริปนครนายก Memory ของเราก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ สัญจรออนซอนเดย์แต่วันนี้ลากันไปก่อนครับบ๊ายบายทุกคน สวัสดี เจ